สวัสดีครับสุรศิลป์ภาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางพ่อคำพันนะครับ
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
งวดที่ผ่านมา พ่อคำพันให้
ให้เอาสามตัวนี้โอ้ย
ศูนย์เจ็ด
เนี่ยเอ้ยผมนี่
นะครับสามศูนย์เจ็ด เม็ดเดียวไม่ต้องกลับประสันพ่อคำพันว่ากับศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับเขาตรงๆหนึ่งมีนาคมนี้มาไปฟังน้ำกันครับพี่น้อง
ผมทำไม่ได้ไงคือบนผมจะสังเกตว่าผมบอกครับว่ามันเป็นบนบน เอา ผมจอยครับผมไม่ได้ปิดบังนี่ผมบอกเลยผม
ครับ
ครับผมสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ผม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ
โอ้ยเนาะ
ทั่วประเทศไทยครับผม
โอ้
อันนี้ วันนี้ผมก็จะให้เป็นแนวทางครับผม
อืม
เหมือนเดิมแล้วครับ
ถาม
เอ้า
ผม
หมู่โดนเลยโอ้ยเนาะ
คืองวดว่าหันได้มาตั้งแต่เรียนเลขกัน
เลขฝัน
สามศูนย์เจ็ดน่ะนะฝันดีโอ้โห
ฝันเนี่ยนะ งวดนี้ก็ฝันไม่ได้บอกเดี๋ยวเอากระดาษมาเขียนก็ได้เดี๋ยวบอกวันนี้เอา
เออว่าไปก่อนว่าไปก่อนเออ
เล่าฝันกันพ่อ
เออ
ความฝันบางนึงเนาะผมก็บอกกับผู้เจ้าว่า
ครับ
มีงูสองตัวมันเป็นม้วนๆอยู่ในหันน่ะงูอยู่ในคนที่หันน่ะ
เออ เออ
มันขอคักบ่
ครับบุ้ย
โอ้ยมันมันผมมีเงินในที่ห้วย
นากาซ่า
พัน พันสามนี่ก็ได้แล้วที่แสนหนึ่ง
โอ้
มันมีเงินเอากินล่างกินบนบนสองพันหกก็ได้แล้วที่แสนหนึ่ง
ก็ได้ยินว่าไปจองลอตเตอรี่ศูนย์เจ็ดไว้อยู่
เจาะเอา มันก็เขาแค่มันก็เขาแค่ล่างมันบ่เขานั่นนี่จะพัดมาได้ไง
โอ้อยากได้สามตัว
หกคุณแล้ว
โอ้อยากได้หกตั้ว
โอ
โอ้รุ่นไส้เนี่ย
เอาเอา
เออ
งวดนี้ละพ่อ
ครับผม นี่มาแล้วมาอันนั้นแล้ว
ฝันมาจากไหนครับพ่องวดนี้
วันนี้ฟังเด้อฟังมูเจ้าฟังครับ
ฝันครับ
เมื่อคืนนี้อยู่บ้านผมเรายังเฮียนผมนะ
ครับ
โอ้โห อืม
งวดบางเรื่องกับฝันไว้อยู่เฮียนผมนั่นละงวดบางอนุวานศูนย์เจ็ดงวดนี้ฝันอยู่ฝันอยู่เฮียน ฝันเมื่อคืนนี้ ฝันว่า เด็กน้อยสองคนมูเจ้าตีเอาครับเด็กน้อยสองคน มันตายน้ำอยู่เฮียนผมหน้าบ้านเฮียนผมอยู่เฮียนผมนั่นละเนี่ยแค่นี้ เด็กน้อยมันตายน้ำครับผมสองคน
เด็กน้อยจมน้ำ เด็กน้อยจมน้ำสองคน
เอา แล้วมันจะมาเรียกผมตั้งแต่บอกมุจติตีว่าจังไหนเอาผมนั่นเอา
ไม่มันก็ตีบ่ได้แล้วเนาะ
โอ้ยตีบ่ได้แล้ว
เอาหมอมุโจโดมันจะเป็นยังเอาเลยแต่ละนี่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 ก็อันนั่นก็เล่าขออนุญาตเด้อจะว่าผมนั่นน่ะนี่
ตีบ่ออกแล้วบาดนี้
เด็กน้อยจมน้ำ
ยังน้ำเรื่องน้อยตายน้ำอยู่บ้านอยู่เงี้ยผมละสองคน
อืมเด็กน้อยจมน้ำเอา
ครับ
บัดนี้พ่อคำพันตีเป็นตัวใดบัด
ให้พ่อคำพันตีให้รถจ้า
บ้านนี้จะจดลงพร้อมไอ้พร้อม
โอ้สิจด
บอกบอกมาเดี๋ยวจะจดครับ
อืม
ฮะ
พ่อบอกเลยขี่ยศไทยครับ
เอาเอาเอาฟังเด้อ สองห้าห้าห้าสองสองก็แปดห้าแค่นั้นเลขบ่มีไร
สองห้าห้าห้าสองสองกับแปดห้า
ครับตัดเลนน้ำสองห้าห้าสองสองสองอ่ะตัวสามตัวสองสองห้า
สองห้าห้า
ครับ สอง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 ห้า ห้าสองสอง งวดนี้ออกวันอาทิตย์
เอาก็ให้ให้ถามเนี่ย
สองสองห้าหรือห้าสองสอง
ครับ
ที่ไปที่มาของสองอาหารนี่มันมาจังไหน
เอาอันนี้ก็เด็กน้อยเด้
เด็กน้อย
เออ
โอ้เด็กเด็กน้อยตายน้ำ
เออ
เอ้าติดจังไหนเขาเขาว่าเป็นสองอาหาร
คือความหมายว่าหามันมีอยู่แล้ว
หืม
อิหยัง
หามันมีอยู่แล้วเนี่ย แต่ตามจริงข่อยข่อยได้สองสองข่อยยองหาใส่นี่บอกตรง
เด็กน้อยตายน้ำ
มันหานี้บอกเนี่ย
สองคน
เออ
อยู่หน้าบ้านบอก
อยู่อยู่เฮียนผมเลย
อยู่ในบ้านเลย
อยู่หน้าบ้านผมนี่เฮียนผมมันเป็นสิ่งที่เราตายที่น้ำเฮียนผม แบบเดียวกับเหมือนงู นั่นแหละงูงูบ้านครับผมงูนี่ครับ
เออ
นี่ละ เลขให้มาออกสองหามันออกมาออกให้มาออกสองสองหาออกสองหาเพื่อหาเพื่อน สองสองห้าห้าสองสองแค่นี้ล่ะ กับหาแปดกันไปเนี่ย
แต่ก็จะใส่พ่อ
อันนี้ อันนี้ฟันป่ากันที่ป่ามาแทรกนี่ดิ ป่ามาแทรกนี่ นี่ละเป็นแนวทาง
พ่อ
ครับ
เด็กน้อยใหญ่ปานใดครับเด็กน้อย
วันที่หน่อยบ้านมึง สี่ห้าขวบแล้ว
เติบอยู่
ครับ
วงกลมตัวไหนพ่อ
อะ
วงกลมตัวไหนครับ นี่ตัวไหน
เอาเอาสองสองห้าเออเดี๋ยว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  ห้าสอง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 ห้า
สองสองตัววงกลมตัวไหน
เอาอันห้าห้าสองละ
หาสอง
ห้าห้าห้าสองสามตัวเด้
ครับ
สองสองห้า ห้าสองสองเนี่ยวงกลมได้ครับผม
จะไปสองตัวเด้
ไอ้สองตัวนี่สองห้า
สองห้าเม็ดเดียวบ่พ่อ
ครับผม
วงกลมสองห้าเม็ดเดียว
เออซุ่มนั่นน่ะเรียกกันเท่าหรอกซุ่มห้าแปดแปดห้าแต่ว่าฟันเย็ดปลายนี่
สองห้าตัวตรง
ครับ
แต่ว่าสามตัวนี้วงกลมมัดคู่ตัวขีดเส้นใต้มัดคู่ตัว
ครับนั่นละตัวนักอะนักตัวนั่นละ
นี่ว่าตัวสิไปเอารถฟอร์ดป้ายแดง
โอ้ยบอกซะกูไม่เขาหกตัวคือมัน
ไปเบิ่งมันนั่งมาพ่อขั้นน่ะ
โอ้ยก็ยังคือเขาเนาะผู้จัดการเขามาปันไหนจะเอาปันไหนใจเย็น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 
ผู้จัดการเขาว่า
งวดนี้ ได้บ่พ่องวดนี้
ว่าบ่ได้สิ มันบ่ได้ถึงแสน
โอ้วันนี้
ผมแทงสามศูนย์เจ็ดให้มันออกสามศูนย์เจ็ดเลยดิ
ในเครื่องแสน
บ่ถึงเป็นเงินสี่ห้าหกพันหนึ่ง
โอ้
นี่แค่นี้พวกนี้
สี่ห้าหกหมื่นหนึ่ง
โอ้ยบอกไอ้ว่าปันไหนมันก็นั่นน่ะเนาะ ก็นั่นน่ะเงินอยู่
โอ้ เอาว่าเป็นหยังพ่อพันบ่ได้หลายพี่น้องได้ห้าหกหมื่นหนึ่งวันนี้ก็ได้ เดี๋ยวงวดหน้าเอาแสนสั้นฟาดไปเบิ่งเลยแล้วพี่น้อง
เบิ่งเราเบิ่งอีกมื้อนึงก็ไปโรงงานเขาไปอุดรก็ร้านอยู่ซุมื้อ
ไปจองไว้แล้วพ่อพ่อ
โอ้ยขอยไปลูกไปค้ำมึงอยู่ของรถนั่นน่ะอืมบอกไปดูร้านอย่างอายเขา
โอ้
อามีเงินไปจำน้องเขาจำเขาไปถึงสองแสนนี่สิ
โยนทีเดียวเราไปยังหรอพ่อ
โอ้ยใจพ่อจะเอาเอาเอามาถิ่มไปโรงเรียนที่นี่
เนี่ยเอามาโซ่ไปนี่แล้วเนาะ
โอ้ย กูเจ้าไทยทำเอานี่แม่คนนั่นยัง
มันใจร้ายมันได้ขอพ่องวดนี่
งวดนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมวิ่งวิ่งหา
วิ่งหา
ครับ
หามาหลายมาได้พ่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
อุ้ย
บายจังได้กับพ่อพัน
ให้วิ่งวิ่งหา ออกมือวันอาทิตย์ครับผม
ครับ
วิ่งหาเจ็ด
ครับผม
ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับ ยิงอ่ายิ่งล่างยิ่งบนน้ำเด้อ เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมทั่วประเทศไทยครับผมกินล่างกินบนด้วย
บนล่างไปกลับด้วย
ครับผม
ห้วยสองสองกับหาหานี่กลับจังได๋ล่ะพ่อ
เอา มันสองสองมันสองสองหาหาหา
หาสองสองหาไป
เออหาสองสองหาที่ตัว
อืม
นี่ละ ให้เลยให้มันมาให้มันมาให้มันมามันมันมามามาสามตัวสองบ่มาสองตัวนี่เป็นสองหา
อืม
ไอ้ตัวกันก็คือแปดห้าห้าแปดแค่นี้
โอ้
แต่ว่าหานี่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับนี่หาบ่ออก
อืม
ถ้าบ่พ่อมีสุ
ถ้าบ่บ่บ่ต้องท้าดอกผมวันนี้นะบ่ต้องท้าเดี๋ยวมึงวันมื้อหนึ่งเนาะผมให้ครั้งแรกผมให้ห้าห้าหก
เออ
แต่เขาอยู่มันมันผมก็บ่รู้ตัวบันบ่
เออ
บ่เอาขึ้นมาฝันเห็นบ่ โอ้งูวันว่างู งูนี่นี่เนี่ยมันมันมันขึงเนาะมันก็เป็นจังได๋มันงูที่เป็นยังวะ มา ว่านี่บอกลักษณะแบบเดียวกันแต่มุเจ้าแต่มึง นี่นะ วันนี้เด็กน้อยตายอยู่หน้าบ้านผมสองคน
หานี่หนีบ่ออกเลย
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
โอ้โห
ถ้าบ่มาเนี่ยพ่อ
มาบ่มาบ่ได้ครับมันลงโตแล้ว
อืม
ความฝันนี่เรียกมันไม่เรียก
กับมาบอกพ่อ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
เอาเป็นยังไงพี่น้องขอเบิ่งตัวเลข พี่น้อง เอฟ ซี ว่าอยากเห็นตัวเลขเลย
เออ แต่เขียนเรื่องว่าสั่น
ถามพ่อคำพันอีกอยู่นี่ว่าท่านได้สะใจอยู่นี่
ครับ
หาขึ้นมาโพดมาเดียแต่
เอาเขาก็ยังมาหาครับ
คันบ่มาพ่อคำพันมี
บ่หานี่ที่หานมาล้านเปอร์เซ็นต์ที่หานี่
บ่ย่างบ่ครับ
ฮะ
บ่ย่างบ่
บ่ หานมาอยู่รังสิตมาอยู่รังหน่วย
เฮ้ยอะไรกับมาอ่านบ่พ่อ
โอ้ย
โอ้เราออกจะยืนยันยืน
เดี๋ยวว่ามันก็คือว่าศูนย์เจ็ดนี่ละก็คือศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นั่นก็ศูนย์เก้านั่นน่ะเลขบ่ออกศูนย์เจ็ดก็ออกศูนย์เก้า
เนี่ย
ศูนย์นี่ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี่ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม
หายังพ่อหายัง
สองสองห้าหรือห้าสองสอง
นี่
เอาหลายปานได้หานี่พ่อ
ฮะให้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับผมวิ่งเลยวิ่งห้า เอฟ ซี ทุกท่านครับทั่วประเทศไทยครับ
ป้ายแดงงวดนี้
งวดหายเข้าหกตัวของผมผมก็จะมีรถเป็นขี่เป็นเพื่อนบ้านเขาผม
ฟอร์ดป้ายแดงเลยมั้ง
ครับผม
เอาเบิ่ง
เพิ่นเบิ่งพ่อเพิ่นเบิ่งบัน
เอาพี่น้อง หามาเป็นล้าน พ่อคำพัน
เอาเอ็นเอ็น
เรื่องจักน้อยพ่อ
เรื่องเรื่อง
จ้า
หามาเป็นล้านพี่น้อง
แป๊บนิ่งนิ่งนิ่งแป๊บนึง
ล้านเปอร์เซ็นต์ว่าซั่น
ตัวมักตัวชอบตัวได้พ่อ
สองสองห้า
โอ้
สองตัว
ชัด
ฮะ
สองตัวได้พ่อมักตัวได้
สองตัวสองห้าหรือสองห้า
โตได้มาเป็นล้านพ่อ
ห้าครับผม
ชัดเจน
มาทางที่น้ำแม่ได้พ่อ
ซื้อผมซื้อพันซื้อจริงครับ
ครับพี่น้องก็เป็นแนวทางของพ่อคำพันก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกะผ่าน ท้ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ